ฟอกเงิน 140,000 ล้านผ่านเทเลแกรม สร้างระบบการเงินให้กับมิจฉาชีพทั่วโลก เบื้องหลังตระกูลฮุน ในขณะที่ผู้คนกำลังพูดถึงปราสาท พูดถึงดินแดน ในอีกมุมหนึ่งของประเทศกัมพูชา ธุรกิจฟอกเงินข้ามชาติกำลังทำเงินมหาศาล โดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน ชื่อที่คนไทยยังไม่รู้จัก แต่อาจจะได้ยินไปอีกนาน คือฮุยโอเน่ นี่คือกลุ่มบริษัทการเงินจากกัมพูชา ที่เพิ่งถูกสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำในวันที่ 1 พฤษภาคม 2025 ข้อกล่าวหาฟอกเงินให้กับแก๊งอาชญากรทั่วเอเชีย รวมถึงแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ ที่อยู่เบื้องหลังคดีล้วงข้อมูล การแฮก และอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก รายงานจากกระทรวงการคลังสหรัฐบอกว่า ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาฮุยโอเน่กรุ๊ปฟอกเงินไปแล้วกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 140,000 ล้านบาท แต่ถ้านับตั้งแต่เริ่มกิจการปี 2014 จนถึงปัจจุบัน ฮุยโอเน่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกรรมผิดกฎหมายถึง 98,000 ล้านดอลลาร์ หรือราว3ล้าน5แสนล้านบาท มันคือตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนเทเลแกรม ข้อมูลจากนิวยอร์กไทม์และบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนอิลลิปติกบอกว่าฮุยโอเน่คือธุรกิจฟอกเงินที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกอาชญากรรมออนไลน์ ตั้งแต่หลอกลงทุน เว็บพนันออนไลน์ ค้ากามออนไลน์ ค้ามนุษย์ โอนเงินให้แฮกเกอร์ไปจนถึงทุกอย่าง ฮุยโอเน่มีบริการกระเป๋าเงินคริปโต ชื่อว่าฮุยโอเน่เพย์เปิดบัญชีโดยไม่ต้องยืนยันตัวตน รับเงินจากเหยื่อได้ทันทีแบบไม่ต้องเจอหน้า ไม่มีเอกสาร ใช้เหรียญปลอมชื่อ Stable Coin เช่น USDH หรือ USDX เพื่อหลบการตรวจสอบโอนเงินข้ามประเทศในเวลาไม่ถึง 3 นาที แถมยังรับฝากบัญชีให้กับแก๊งมิจฉาชีพ เช่นถ้าใครจะเปิดเว็บหลอกลงทุน ก็มาเช่ากระเป๋าจากฮุยโอเน่ได้เลย และมันคือระบบฟอกเงินครบวงจร เอลลิปติกพบว่าในเทเลแกรมมีบริการขายบัญชี KYC ปลอม ขายเหรียญปลอม และมีบอทเชื่อมกับระบบฮุยโอเน่โดยตรง เมื่อเหยื่อโอนเงิน ระบบเทเลแกรมจะส่งข้อความยืนยันแบบอัตโนมัติ ทุกอย่างเป็นอุตสาหกรรมฟอกเงินที่ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่มีการตรวจสอบ และรวดเร็วที่สุดในโลก มีคนใช้มากเกือบล้านบัญชี และหมุนเวียนมากกว่า 11,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ฮุยโอเน่คือธุรกิจของครอบครัวฮุน ข้อมูลจากนิวยอร์กไทม์ระบุว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มฮุยโอเน่คือฮุนโต หลานชายของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ฮุนโตเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตคนปัจจุบัน และเป็นผู้มีอำนาจโดยพฤตินัยในระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา ในประเทศกัมพูชาไม่มีธุรกิจใหญ่ระดับนี้ที่ไม่ใช่ของครอบครัวฮุน ฮุยโอเน่กรุ๊ปมีบริษัทลูกมากกว่า100แห่ง กระจายอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่พนมเปญ สีหนุวิลและปอยเปต พวกเขาใช้ไทยเป็นจุดผ่านเงินจำนวนมหาศาล โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ตรวจพบเบอร์โทรศัพท์ในกลุ่มเทเลแกรมที่ใช้รับโอนเงินจากเหยื่ออยู่ในไทย พบเส้นทางการโอนเงินที่ไหลเข้าบัญชีไทยหลายครั้ง แต่ไทยไม่เคยเอ่ยชื่อฮุยโอเน่ในเอกสารทางการแม้แต่ครั้งเดียว ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงเงียบ หรือมีผลประโยชน์แอบแฝงที่ทำให้ไทยไม่สามารถพูดชื่อนี้ออกมาได้ บางฝ่ายวิเคราะห์ว่าประเทศไทยอาจถูกใช้เป็นเหยื่อล่อ เพื่อกลบข่าวกรณีดินแดนไทยเขมร ให้สังคมหันไปสนใจเรื่องปราสาท ในขณะที่ฮุยโอเน่ยังดำเนินงานฟอกเงินต่อไป ฮุยโอเน่ไม่ใช่แค่บริษัทฟินเทค แต่คือระบบการเงินของมิจฉาชีพเอเชีย และกำลังกลายเป็นระบบใต้ดินระดับโลก เป็นแบงก์ใต้ดินของโลกอาชญากรรมออนไลน์ เบื้องหลังคือตระกูลผู้นำกัมพูชา ใครได้ประโยชน์จากการเงียบของไทย ใครอยู่เบื้องหลังเครือข่ายนี้ในประเทศเรา และเราจะปล่อยให้ระบบฟอกเงินนี้โตต่อไปหรือไม่